ไม่อยากเป็นไขมันเกาะตับ 10 อาการเตือนสำคัญที่เราต้องรู้ หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาพี่ปลาไขมันในเลือดสูงอ่ะแล้วหมอก็บอกมาอีกว่าเป็นไขมันเกาะตับโอ้โห จริงๆเนี่ยอยากรู้จังเลยว่าเรามีอาการเตือนอย่างไรเราจะได้ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆวันนี้พี่ปลามีคำตอบให้หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะทราบเลยว่า10อาการเตือนสำคัญของไขมันเกาะตับเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูกแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา แล้วเรามาฟังกันเลยว่าโห10อาการเตือนที่เราต้องรู้ของภาวะไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับมีอะไรมาฟังกันเลยแน่นอนเลยภาวะไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน เรามาดูซิว่ามีปัญหาหรือมีอาการเตือนอย่างไรบ้างก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยตับเป็นอวัยวะที่สำคัญและมีบทบาทสูงมากในการรักษาชีวิตของเราให้เป็นปกติ อย่างที่บอกเลยว่าตับจะคอยทำหน้าที่คัดกรองสารต่างๆในร่างกายและปรับสภาพให้เหมาะสมสำหรับการทำงานในแต่ละวันในแต่ละอวัยวะรวมทั้งเป็นแหล่งแกะสะสมพลังงานสำรองของร่างกายด้วยซึ่งหากอวัยวะเช่นตับมีความผิดปกติแน่นอนส่งผลร้ายแน่นอนเลย และที่สำคัญภาวะไขมันพอกตับซึ่งปัจจุบันพบได้ในเกือบทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะในคนอ้วน เป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูงคนที่ดื่มสุราเป็นประจำคนที่ป่วยเป็นโรคไตไวรัสตับอักเสบ B C หรือจากภูมิแพ้ กลุ่มคนที่ได้รับยาบางอย่างเช่นยาสเตียรอยด์ยาต้านการอักเสบโอ้โหหรือยาลดไขมันในเลือด รวมไปถึงในกลุ่มคนที่ขาดสารอาหารก็มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดไขมันพอกตับ เนื่องจากตับถูกยับยั้งการทำงานปริยาที่กินบ้างหรือในกลุ่มคนที่ขาดอาหารหรือดื่มสุรา ไขมันจากเนื้อเยื่อก็จะถ่ายโอนมาเก็บไว้ที่ตับเพื่อใช้เป็นพลังงาน ซึ่งหากตับแปรรูปเป็นไขมันที่ถูกส่งมาไม่ทันก็จะเกิดการสะสมไขมันขึ้นในตับ กลายเป็นภาวะไขมันพอกตับในที่สุดโอ้โหถึงตอนนี้แล้วคงอยากจะรู้แล้วว่าไขมันพอกตับอาการเป็นอย่างไรเพราะเราจะได้ดูแลตัวเองเราจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูกภาวะไขมันเกาะตับเรียกว่าร้ายมากๆที่ต้องบอกว่าร้ายเพราะพี่ปาบอกเลยอาการของภาวะนี้ไม่ค่อยแสดงออกอย่างชัดเจนมีการดำเนินโรคยาวนานเป็น10ปีแล้วก็จะตรวจพบว่ามีไขมันพอกตับโอ้ยมันเป็นยังไงเหรอคะ เมื่อไปตรวจสุขภาพเจาะเลือดแล้วพบค่าเอนไซม์ตับผิดปกติไป ถึงตอนนั้นบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยไขมันพอกตับอาจจะมีอาการไม่จำเพาะให้เราเอะใจเช่นถ้าจะมีอาการบางอย่างก็อย่างที่เรารู้กันคือ 1. อ่อนเพลียง่าย 2. เบื่ออาหารบางคนกินอะไรไม่ลงก็มันจะกินได้ยังไงล่ะคะมันแน่นอึดอัดท้องแล้วรู้สึกไม่สบายตัวเลยเพราะฉะนั้นอาการเบื่ออาหารมีแน่นอนในคนที่มีภาวะไขมันพอกตับ 3. ปวดแน่นบริเวณใต้ชายโครงขวา 4. ท้องอืดท้องเฟ้อ 5. ท้องผูกหรือท้องเสียเป็นประจำ 6. คลื่นไส้อาเจียน 7. น้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็ว 8. สีผิวบริเวณท้ายทอยรักแร้และข้อพับดำคล้ำหรือมีสีผิวไม่สม่ำเสมอ 9. ตัวเหลือง ตาตัวเหลืองคล้ายดีซ่าน โอ้โห 10 ในรายที่มีไขมันพอกตับ เนื่องจากฤทธิ์ของสุราอาจสังเกตตัวเองได้ว่าหลังจากดื่มสุราไปสักพัก จะเกิดอาการไม่สบายเช่นปวดท้องบริเวณใต้ชายโครงขวาหนักมาก คลื่นไส้อาเจียนอึดอัดแน่นท้อง ซึ่งหากเกิดอาการแบบนี้ทุกครั้งที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็พอจะเดาได้ว่าอาจเสี่ยงภาวะไขมันพอกตับเกือบจะ 100% อย่างไรพี่ปาก็จะบอกเลยว่า 10 อาการเตือนสำคัญที่สำคัญมากๆ ถ้าเรารู้ตัวเรารู้สึกแน่นอึดอัดท้องตาตัวเหลืองรู้สึกโอ้โหมันไม่สบายตัวอาหารไม่ย่อย อาการเหล่านี้เราต้องรีบไปตรวจ แต่ถ้าใครที่ตรวจสุขภาพประจำปี ก็จะพบแล้วว่าเราจะรู้เลยว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่พี่ปลามีเรื่องเล่า มีชายคนหนึ่งก็คือเป็นคนไข้อะค่ะ เขาก็เคยมีอาการที่เรียกว่าตาตัวเหลืองและแน่นอึดอัดท้องมากกินอะไรนี่ก็เรียกว่าไม่สบายตัวเลย ความที่ไม่ได้เจาะเลือดประจำปี ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปหาสมุนไพรไปหาสิ่งต่างๆมา อันนี้พี่ปลาเตือนเลยนะ ถ้าใครมีอาการเหล่านี้ต้องไปเจาะเลือดไปตรวจว่าตัวเราเองเป็นอะไร แต่ถ้าเราไม่เจาะเลือดไม่ตรวจสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คืออาการเหล่านี้ ซึ่งเคสนี้กว่าจะมาตรวจไขมันเรียกว่าเกาะตับสูงมาก เพราะเนื่องจากไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารและที่สำคัญมากๆไปทานยาสมุนไพรต่างๆมา พี่ปลาจึงบอกเลยว่า 10 อาการเตือนที่มาพูดในวันนี้ขอให้เข้าใจกันและกลับมาเช็คตัวเองให้ได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ดีพี่ปลาบอกเลยนะว่าภาวะไขมันพอกตับสามารถป้องกันได้ วิธีป้องกันไขมันพอกตับคือ 1. รับประทานอาหารทุกมื้อไม่อดมื้อใดมื้อหนึ่ง อย่าอดนะคะ โดยหลักเนี่ยเราจะต้องทานมื้อเช้ามาก มื้อเที่ยงเบาหน่อยแล้วก็เลี่ยงมื้อเย็น คือกินมื้อเย็นให้น้อยกว่ามื้ออื่นๆ 2. เราต้องควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่อ้วนจนเกินไป อันนี้สำคัญ การรับประทานอาหารถ้าเราควบคุมน้ำหนักได้เราก็จะไม่อ้วนจนเกินไป ข้อที่ 3 หากอ้วนควรลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี โดยลดน้ำหนักลงประมาณ 1-2 กิโลกรัมต่อเดือน 4. พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เช่นน้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้บรรจุกล่อง 5. ลดการบริโภคไขมันอิ่มตัว เช่นไขมันจากสัตว์ เนย กะทิ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม เพราะจะทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มอย่างรวดเร็ว 6. ลดพฤติกรรมการกินจุบจิบ โดยเฉพาะพวกขนมต่างๆ 7. หลีกเลี่ยงการกินอาหารเค็มจัด มันจัด เปรี้ยวจัด หรือหวานจัด แต่ควรกินอาหารรสชาติกลางๆ 8. กินผักผลไม้ให้มากขึ้น 9. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ 30 นาที 10 พยายามไม่ดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดรวมทั้งการสูบบุหรี่ด้วย 11 หลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยไม่จำเป็นโดยเฉพาะอาหารเสริม 12 สำหรับคนอ้วนโดยเฉพาะผู้ที่ลงพุงการรักษาระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดสูงที่สำคัญมากๆ คือให้อยู่ในเกณฑ์ปกติมากที่สุด 13 ตรวจเลือดหรือตรวจสุขภาพประจำปี อย่างน้อยปีละ1ครั้ง โดยเฉพาะผู้ที่เรียกว่ามีอายุเกิน 35 ปี 14 เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยต้องหลับให้ได้ 5-6 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะในภาวะปัจจุบันหลายคนเครียดพักผ่อนน้อย ทำงานเรียกว่าหนักหักโหม อันนี้ต้องระวังสุขภาพของเรามากๆ เนื่องจากถ้าร่างกายของเรามีความผิดปกติอยู่แล้ว แล้วเราพักผ่อนไม่เพียงพอเราเครียด มันก็จะทำให้อาการต่างๆนี้เป็นมากขึ้น สิ่งเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยสุขภาพสำคัญที่สุด มันไม่สามารถเรียกกลับมาได้ ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดี ไม่ว่าเราจะหาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็ไม่สมควร เรียกว่าเจ็บป่วย แต่ไม่สามารถใช้เงินได้ อันนี้สำคัญ ถ้าใครมีความคิดเห็นใดๆเขียน ลงในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา และแน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจทำ YouTube พี่ปลามีเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์สามารถทักถามปัญหาต่างๆได้ พี่ปลาพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วเรามาลุยพร้อมกันมาดูแลสุขภาพด้วยกัน เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาดูแลสุขภาพพร้อมกับพี่ปลาลุย1000X ค่ะ